บทเรียนที่ หก การออกแบบโลโก้ วิชาโปรแกรมกราฟิกเพื่อสร้างสื่อดิจิตอล
สาระการเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง. ความหมายและความสำคัญของโลโก้ สอง. ประเภทของโลโก้และความเหมาะสม สาม. หลักการออกแบบโลโก้ที่ดี สี่. การออกแบบโลโก้กลมๆ ห้า. การออกแบบโลโก้ตัวอักษรโค้ง
ความหมายของโลโก้ โลโก้ คือสัญลักษณ์หรือตราประจำตัวขององค์กร ร้านค้า สินค้าหรือบริการ โลโก้ใช้เพื่อสื่อความหมาย ตัวตน และภาพลักษณ์ของแบรนด์ในรูปแบบที่กระชับและจดจำง่าย การออกแบบโลโก้ไม่ใช่เพียงการวาดรูปร่างสวยงาม แต่เป็นกระบวนการสร้างอัตลักษณ์ทางภาพ หรือ Visual Identity เพื่อให้คนจดจำแบรนด์ได้ทันทีเมื่อเห็น
ความสำคัญของโลโก้ ความสำคัญของโลโก้ได้แก่ หนึ่ง. ทำให้แบรนด์โดดเด่นและจดจำได้ง่าย สอง. ถ่ายทอดอารมณ์และบุคลิกของแบรนด์ สาม. สร้างความน่าเชื่อถือและความเป็นมืออาชีพ สี่. ใช้งานเป็นสื่อกลางในการสื่อสารแบรนด์
ข้อที่ ห้า คือคุณสมบัติของโลโก้ที่ดี โดยสรุปโลโก้ที่ดีควรมี ความเรียบง่าย จดจำง่าย ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ปรับขนาดได้โดยไม่เสียความชัดเจน ใช้ได้ทั้งสีและขาวดำ เหมาะสมกับแบรนด์
ประเภทของโลโก้ หนึ่ง. Wordmark หรือ Logo Type โลโก้แบบตัวอักษรล้วน มีลักษณะคือ ใช้ตัวอักษรเป็นองค์ประกอบหลัก โลโก้ประเภทนี้ไม่มีภาพประกอบ เน้นชื่อแบรนด์โดยตรง และให้ความรู้สึกเรียบง่ายและชัดเจน ตัวอย่างเช่น Google Coca-Cola Samsung
ประเภทของโลโก้ต่อเนื่อง สอง. Letter Mark โลโก้ตัวอักษรย่อ ใช้ตัวอักษรย่อของชื่อแบรนด์ โลโก้ประเภทนี้เหมาะกับชื่อที่ยาวหรือออกเสียงยาก ตัวอย่างเช่น ไอ บี เอ็ม เอช บี โอ เค เอฟ ซี
ประเภทของโลโก้ต่อเนื่อง สาม. Symbol หรือ Icon Logo ใช้ภาพหรือสัญลักษณ์แทนแบรนด์โดยไม่ใช้ตัวอักษร โลโก้แบบนี้มักสื่อความหมายได้ดีโดยไม่ต้องมีข้อความ ตัวอย่างเช่น Apple Twitter Shell
ประเภทของโลโก้ต่อเนื่อง สี่. Combination Mark โลโก้แบบตัวอักษรผสมสัญลักษณ์ มีลักษณะผสมระหว่างตัวอักษร หรือชื่อแบรนด์ และภาพสัญลักษณ์ โลโก้ประเภทนี้ใช้ได้ทั้งแบบรวมกัน หรือแยกใช้ ตัวอย่างเช่น Adidas Lacoste Burger King
ประเภทของโลโก้ต่อเนื่อง ห้า. Emblem Logo โลโก้แบบตราประทับหรือตราโล่ เป็นโลโก้ที่มีข้อความบรรจุอยู่ในกรอบหรือรูปร่างเฉพาะ เช่น วงกลม หรือโล่ โลโก้ประเภทนี้ให้ความรู้สึกดั้งเดิม แข็งแรงและเป็นทางการ ตัวอย่างเช่น Harley Davidson Starbucks ตรามหาวิทยาลัยและโรงเรียนหลายแห่ง
ประเภทของโลโก้ต่อเนื่อง หก Abstract Logo โลโก้นามธรรม ใช้รูปทรงหรือเส้นที่เป็นนามธรรม ไม่ใช้ตัวอักษรหรือรูปที่จำได้ตรงๆ โลโก้ประเภทนี้เน้นการสื่อความหมายผ่านความรู้สึกหรือแนวคิด ตัวอย่างเช่น Nike สัญลักษณ์ Swoosh และ Pepsi ส่วนโค้งสีแดงน้ำเงินขาว
หลักการออกแบบโลโก้ที่ดี หลักการ สี่ ข้อแรกได้แก่ หนึ่ง. ความเรียบง่าย Simplicity โลโก้ที่ดีควรมีองค์ประกอบไม่มากเกินไป เพราะความเรียบง่ายทำให้จดจำง่าย สอง. จดจำง่าย Memorability โลโก้ควรมีเอกลักษณ์และทำให้ผู้ชมจำได้ทันทีเมื่อเห็น สาม. เหมาะสมกับแบรนด์ Relevance โลโก้ต้องสะท้อนบุคลิกและประเภทของธุรกิจ สี่. ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ Versatility โลโก้ที่ดีต้องใช้ได้ทั้งสีและขาวดำ พื้นหลังเข้มหรืออ่อน ขนาดเล็กเช่นไอคอน และขนาดใหญ่เช่น ป้ายไวนิล
หัวข้อคือ หลักการออกแบบโลโก้ที่ดี หลักการเพิ่มเติมได้แก่ ห้า. ปรับขนาดได้โดยไม่เสียความชัดเจน Scalability โลโก้ต้องคงความคมชัดและรูปทรงแม้ย่อหรือขยายเช่น ย่อเป็นไอคอนเว็บไซต์ หรือขยายเป็นป้ายขนาดใหญ่ หก. ความแตกต่างและเอกลักษณ์ Uniqueness โลโก้ควรมีจุดเด่นเฉพาะตัว ไม่ลอกเลียนแบบหรือคล้ายแบรนด์อื่น ควรถามตัวเองว่า โลโก้นี้สามารถบอกได้ไหมว่าเป็นแบรนด์โดยไม่ต้องอ่านชื่อ เจ็ด. ความสมดุลและสัดส่วนที่ดี Balance and Proportion โลโก้ควรมีการจัดวางองค์ประกอบที่สมดุล เช่น น้ำหนักขององค์ประกอบภาพ ความหนาเส้นและระยะห่าง
หัวข้อคือ หลักการออกแบบโลโก้ที่ดี ต่อเนื่อง หลักการสุดท้ายได้แก่ แปด. ความเหมาะสมด้านสี เก้า. ความถูกต้องทางลิขสิทธิ์ originality and legality ควรออกแบบโลโก้ด้วยตัวเอง ห้ามคัดลอกภาพหรือสัญลักษณ์จากอินเทอร์เน็ต การลอกเลียนแบบอาจทำให้เกิดปัญหาทางกฎหมาย และเสียความน่าเชื่อถือของแบรนด์ สิบ. ทดสอบความเข้าใจง่าย Clarity Test
หัวข้อคือ การออกแบบโลโก้กงกลม ให้ดูรายละเอียดวิธีปฏิบัติในหนังสือเรียน
จบบทเรียนที่ หก การออกแบบโลโก้ วิชาโปรแกรมกราฟิกเพื่อสร้างสื่อดิจิทัล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งฝึกปฏิบัติ ด้วยการทำแบบฝึกหัด กิจกรรม และใบงาน